วันนี้มีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับพระเยอะมากนะฮะหลายจังหวัดมากดูพระที่จังหวัดตากก่อนนะฮะกรณีที่บอกว่ามีการฆ่าทุบหัวพระนักพัฒนาแล้วก็เอาผ้ารัดที่ศีรษะเอาไว้หลังจากนั้นหมกศพแกอยู่ในกุฏิ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนก่อเหตุในหลบหนีไปนี่คือภาพที่ผู้สื่อข่าวเราได้มาก็คือตอนที่ไปเจอศพพระรูปนี้ก็คือพระครูบัณฑิตศาสนคุณอายุหกสิบสองปีมรณภาพอยู่ในกุฏิของท่านเอง
ค่ะ
ที่วัดใหม่สุวรรณในพื้นที่ของจังหวัดตากอำเภอแม่สอดนี่ฮะนี่คือภาพเมื่อวานนี้แล้วญาติโยมบอกโหเสียใจร้องห่มร้องไห้มากครับคุณผู้ชมล่าสุดวันนี้ตัดภาพไปที่วัดเลยฮะเห็นบอกว่าวันนี้ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปเราเองเนี่ยเอาไปที่กุฏิท่านก่อนก็ได้ฮะวันนี้ครอบครัวญาติญาติเดินทางมาที่กุฏิเพื่อมาเก็บทรัพย์สินของท่านแล้วก็เข้าไปภายในกุฏิ
ค่ะ
เข้าใจว่านี่คือการเปิดกุฏิครั้งแรก
อืม
เห็นใช่ไหมฮะ คุณผู้ชมฮะตอนนี้ยังจับคนร้ายไม่ได้นะตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าเห็นบอกว่าญาติญาติมีการเดินทางเข้าไปภายในกุฏิแล้วก็เข้าไปดูภายในสภาพห้องเห็นบอกมันมีร่องรอยการถูกรื้อค้นของบางอย่างโดยเฉพาะตู้บริจาคถูกไหม
ค่ะตู้บริจาค
เงินในตู้บริจาคเนี่ยน่าจะไม่มากแต่หายไป
อืม ค่ะ
แล้วก็มีนี่ฮะตู้บริจาคเห็นด้านหน้าใช่ไหมมันไม่ได้มีการล็อกเอาไว้เข้าใจว่าคนร้ายมีการงัดเอาตู้บริจาคนี่แหละไปแล้วก็เอาทรัพย์สินด้านใน
ค่ะ ค่ะ
โดยเบื้องต้นเองเนี่ยผู้สื่อข่าวเราบอกว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็อยู่ระหว่างการขยายผลอยู่ว่าคนก่อเหตุเนี่ยจะเกี่ยวข้องและก็สนิทกับเจ้าอาวาสมากแค่ไหนเนื่องจากว่าคนที่จะเข้ากุฏินี้ได้ต้องเป็นคนใกล้ชิดท่านเท่านั้น
ค่ะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเรามีโอกาสได้คุยกับหนึ่งคนนะอันนี้ต้องขอบคุณมาก เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หก เปิดภาพนี้หน่อยวันนี้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยพาเราเข้าไปดูบอกว่าไอ้ข้างในกุฏิเนี่ยถ้าเกิดว่าคนร้ายมันจะเข้าแล้วทำไมถึงมั่นใจว่าเป็นคนสนิท
อืม
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมว่าคนที่อยู่ภายในกุฏิเนี้ยจะมีทั้งหมดสามคนด้วยกัน
ค่ะ
สามคนที่ว่าเนี่ยก็คือตัวของเจ้าอาวาสผู้ตายนี่แหละแล้วก็อีกหนึ่งคนก็คือสามเณร
ค่ะ อืม
อีกหนึ่งก็คือเจริญเจริญนี่คือที่บอกเป็นต่างด้าว
ค่ะ
ตำรวจเรียกสอบปากคำทั้งสองคนนี้แล้ว เจ้าอาวาสเสียชีวิตนะฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมแล้ววันนี้ทางผู้ใหญ่บ้านบอกกับเราแบบนี้ว่าถ้าเกิดจะเข้าจะออกภายในกุฏิที่บอกเป็นคนสนิทเท่านั้นแหละถึงจะเข้าได้เพราะปกติแล้วเนี่ยตัวของเจ้าอาวาสจะไม่ให้ใครเข้ากุฏิเลยก็จะมีแต่พระที่พักอาศัยอยู่ข้างในกับคนสนิทที่แวะเวียนเข้ามาเท่านั้นเปิดผังเต็มๆเลยฮะคุณผู้ชมเห็นผังใช่ไหมอันนี้เราได้ข้อมูลมาเพิ่มเติมจากเมื่อวานนี้ผังข้อมูลเนี่ยเท่ากับว่า
ค่ะ
กุฏิของเจ้าอาวาสจะแบ่งออกเป็นสามห้องนอนก็คือห้องนอนของเจ้าอาวาสห้องนอนของเด็กวัดก็คือนายเจริญแล้วก็ห้องนอนของสามเณรอยู่ฝั่งซ้าย
ค่ะ ค่ะ
แล้วจะมีห้องโถงตรงกลางประตูเข้าประตูออกจะมีสองช่องทาง
อืม
ก็คือด้านหน้า
ค่ะ
ข้างล่างสุดของผังคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมสีดำๆแล้วก็ขวามือสุดตรงห้องครัวมันจะมีประตูอีกหนึ่งประตู
ค่ะ
ซึ่งตรงเนี้ยเขากำลังสงสัยว่าคนร้ายจะเข้าข้างหน้าหรือข้างหลังกันแน่
ค่ะ
ล่าสุดวันนี้ฮะคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวของเราไปดูเลยที่กุฏินี้วันนี้เราไปคุยกับคุณสราวุธเขาพาเราเดินเขาบอกว่าก่อนจะเข้าห้องเจ้าอาวาสเนี่ยมันจะมีไอ้ประตูกรงเหล็กอีกอันหนึ่งกั้นเอาไว้แล้วนี่พอเดินเข้ามาถึงจะเข้าห้องของเจ้าอาวาส
ค่ะ ค่ะ
แล้วเบื้องต้นเขาบอกว่าไงรู้ไหม การที่จะเข้าห้องเจ้าอาวาสอ่ะเจ้าอาวาสจะล็อกประตูเลย
ค่ะ
แล้วตรงเนี้ยถ้าเดินเข้ามาก็จะมีสามเณรใช่ไหมมีตัวของเด็กวัดอยู่แต่คนอื่นๆไม่เข้าเลย
ค่ะนายเจริญ ค่ะ
วันนี้ผู้ใหญ่บ้านบอกแบบนี้บอกว่าถ้าเกิดคนจะเข้ามาที่นี่ได้ต้องเป็นคนสนิทมาเคาะประตูเท่าท่านเท่านั้น
ค่ะ
แล้วตอนที่มาเจอศพประตูหน้าก็ไม่ล็อก
อืม
ประตูกรงเหล็กก็ไม่ล็อกแล้วก็ประตูของท่านเนี่ยล็อกเอาไว้
ค่ะ
แสดงว่าคนร้ายพอก่อเหตุเสร็จอาจจะล็อกห้องแล้วหนีเข้าใจว่าอาจจะเข้าออกทางด้านหน้านี่แหละ
ค่ะ
ผ่านมานะส่วนมากถ้าไม่มีแขกมาเนี่ยนะหรือว่าญาติโยมมาท่านก็จะไม่ถือว่าล็อกนะนะถ้าช่วงกลางวันนะแต่กลางคืนก็คงต้องล็อกนั่นแหละนะฮะ
ค่ะ
ถ้าท่านไม่มีกิจธุระที่ต้องไปด้านนอกหรือว่าทางด้านหลังทำภารกิจของท่านท่านก็จะต้องต้องล็อกไว้ก่อนนะฮะล็อกไว้
ค่ะ แสดงว่าตรงนี้เข้าออกได้แค่ทางเดียว
ทางเดียวฮะ
ค่ะผู้ใหญ่คะรบกวนผู้ใหญ่พาดูตรงนี้นิดหนึ่งแล้วอย่างอันนี้เป็นประตูหน้าห้องเจ้าอาวาส
อ่า ครับ ใช่ครับ
ในส่วนตรงเนี้ยผู้ใหญ่คะล็อกไหม
นะฮะ ส่วนมากท่านจะไม่ล็อกเพราะว่าเณรหรือว่าอะไรเวลามาก็จะมาเรียนท่านยังไงแต่แต่แต่ตรงนี้ก็ต้องล็อกตรงนี้ไว้ก่อนนะฮะ
อ๋อก็คือประตูหน้าห้องล็อกไว้
ใช่ฮะจะล็อกไว้ตลอดนะ
แสดงว่าท่านจะเปิดให้เฉพาะคนสนิทเท่านั้น
ใช่ฮะถ้ามีกิจแล้วส่วนมากเขาบางทีก็ใช้โทรศัพท์
ดูที่บริเวณในห้องเห็นว่าตอนนี้ญาติกำลังมาเก็บของเจ้าอาวาส
ครับ
ค่ะ จุดที่ว่าเกิดเหตุอะค่ะก็คือปกติแล้วเจ้าอาวาสจะนอนอยู่ที่บริเวณเตียงใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องฮะใช่ที่นอนทางท่านอยู่ตรงนั้นนะฮะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าตอนที่พบศพก็คืออยู่ที่บริเวณ
อ่าตรงตรงนี้ฮะตรงที่ ตรงดำๆนะท่านมรณะอยู่ตรงนี้นะฮะ
ค่ะ ส่วนข้าวของที่หายไป โทรศัพท์มือถือน่าจะอยู่ที่บนเตียงนอนของท่าน
ก็น่าอยู่ใกล้ตัวท่านนะฮะแต่เวลาไม่
อ่านี่ฮะนี่คือพาเขาไปดูในกุฏิ
ค่ะ
ตัวของผู้ใหญ่บ้านเขาบอกถ้าเกิดผมจะมาผมก็ต้องมาเคาะเรียกท่านนั่นแหละแล้วท่านจะเปิดให้ถ้าเกิดเป็นคนสนิทแต่ถ้าคนอื่นท่านจะไม่ยอมเปิดเลย
ค่ะ
อาจจะเป็นคนที่เสียงคุ้นเคยแล้วมาเคาะเรียกท่านหรือไม่ช่วงกลางดึกแต่สามเณรที่อยู่ในกุฏิด้วยกันบอกไม่ไม่ได้ยินเสียง
อืม ค่ะ อืม
ไม่มีการทำร้ายอะไรมารู้อีกทีคือเจอท่านแล้วว่าท่านมรณภาพคุณผู้ชมฮะกลับมาตรงนี้ก่อน
ค่ะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเรานอกจากสำรวจในกุฏิแล้วมันจะมีผังข้อมูลที่เป็นแผนผังของวัด ถ้าเกิดจะเข้ามาที่วัดแห่งนี้แล้วมันต้องเข้าออกถ้าเกิดเข้ามาเราก็สงสัยบอกกุฏิท่านอยู่ตรงจุดไหน
ค่ะ
แล้วมาเนี่ยถ้าคนร้ายจะมามาได้ทางเดียวเลยหรือเปล่าถ้าเกิดมาข้างหน้ามันต้องผ่านกุฏิวัดของลูกวัดคนอื่นๆถูกไหมแล้วชาวบ้านอาจจะเห็นคุณผู้ชมเปิดผังข้อมูลมุมสูงหน่อยฮะนี่เห็นใช่ไหมกุฏิท่านคือสีเหลืองๆอยู่ข้างล่างสุดแล้วประตูวัดเนี่ยมันจะมีประตูอยู่หลายประตู
ค่ะ ค่ะ
ประตูก็คือทั้งหมดสามประตูด้วยกันประตูฝั่งซ้ายสีดำๆเห็นไหมประตูใหญ่อันนี้คือทางหลักปกติขวามือมีอีกสองประตูแต่ถ้าเกิดเข้าทั้งหมดสามประตูที่เป็นประตูปกติเท่ากับว่าคนอาจจะเห็นเนื่องจากว่ามันผ่านพื้นที่บริเวณวัด
อืม ค่ะ อืม
แต่มันมีอีกทางหนึ่งที่วันนี้แนนสิกิตรีไปสำรวจดูก็คือตรงจุดที่เราเขียนว่าจุดปีนบันไดเห็นบอกว่าจุดนี้เป็นจุดที่คนสนิทเท่านั้นถึงจะรู้
ค่ะ ค่ะ
แล้วคนสนิทที่ว่าเดี๋ยวเราจะเปิดหลักฐานให้ดูอ่านี่ฮะแนนไปตรงจุดนี้เลยเปิดเต็มๆก็ได้มันจะมีก็คือกำแพงข้างนอกเนี่ยมันจะเตี้ยเพราะว่าถนนมันสูง
ค่ะ
ปีนสามารถปีนเข้ามาได้เลยแล้วถ้าปีนเข้ามาปุ๊บมันก็ถึงกุฏิท่านเจ้าอาวาสทันทีเลย
ค่ะ
มันจะมีภาพตอนแนนเนี่ยลองสาธิตเนี่ยฮะ
อืม
คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมมาได้ถือว่านี่คือเป็นเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งที่สามารถเข้ามาที่กุฏิ
ค่ะ
แล้วอาจจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
อืม
ที่คนร้ายมันเข้ามา
ค่ะ
แล้วถ้าคนร้ายรู้แสดงว่าคนร้ายก็เป็นคนในพื้นที่ใช่ไหมนี่แล้วพอแนนเดินผ่านปุ๊บข้างหน้านั่นคือกุฏิท่านแล้ว
ค่ะ
ที่กำลังสงสัยว่าเข้าประตูหน้าแต่ตอนเข้าวัดเนี่ยปีนกำแพงเข้า
อืม
เนื่องจากว่าประตูต่างๆของกุฏิถูกล็อกจากด้านในทั้งหมด
ค่ะ
จะมีแต่ประตูหน้าเท่านั้นนั่นแหละที่มันเปิดเอาไว้แล้วไม่ล็อกคุณผู้ชมแล้ววันนี้ผู้สื่อข่าวของเรานอกจากไปสำรวจเส้นทางลับตรงจุดนี้แล้วเรายังไปได้ภาพกล้องวงจรปิดมาด้วยที่บอกว่าภาพเนี้ยมันน่าจะบอกว่ามีคนรู้จริงๆว่าเส้นทางนี้สามารถเข้าออกได้จริงๆ
ค่ะ
แต่ยังไม่ปักปั๊มนะฮะตำรวจเรียกไปสอบปากคำแล้วภาพที่เห็นนั่นคือภาพวันที่เกิดเหตุก็คือในช่วงก่อนที่ท่านเจ้าอาวาสจะมรณภาพก็คือวันที่สามวันที่หนึ่งขออภัยวันที่หนึ่งเดือนสาม
อืม วันที่หนึ่ง ค่ะ
นี่ฮะหนึ่งมีนาคมจะเห็นก็คือตัวของสามเณรเป็นวงจรปิดฮะวงจรปิดสามเณรเองเนี่ยปีนออกเส้นทางตรงกำแพงนี่แหละนี่เห็นใช่ไหม
ค่ะ
มาแล้วฮะสามเณรที่บอกว่าพักอาศัยอยู่กับท่านเจ้าอาวาสนั่นแหละนี่ตามข้อมูลบอกว่าสามเณรมีการกระโดดกำแพงออกผ่านจุดนี้ไปซื้อบุหรี่ให้ท่านเจ้าอาวาสนั่นแหละฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วมาช่วงประมาณสักสิบโมงกว่าๆนี่คือภาพสุดท้ายที่ยืนยันได้ว่าท่านเจ้าอาวาสน่าจะยังมีชีวิตอยู่
อืม ค่ะ
แล้วคืนนั้นท่านถูกสังหารแบบเหี้ยมโหดมากๆคุณผู้ชมและเดี๋ยวเราจะเปิดหลักฐานอะไรให้ดูฮะนี่คือเส้นทางที่กำลังสงสัยแต่ต้องบอกนะสามเณรตำรวจเรียกสอบแต่ยังไม่ได้บอกว่าเขาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
เพราะตอนเกิดเหตุอยู่ด้วยจริงแต่อยู่คนละห้องแล้วไม่ได้ยินเสียงคุณผู้ชมฮะวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราเพิ่งได้หลักฐานมาสดๆร้อนๆเมื่อสักครู่นี้เลยเราได้ภาพกล้องวงจรปิดเห็นบุคคลต้องสงสัยเอาช่วงกลางวันก่อนนะมันมีช่วงประมาณสักห้าโมงยี่สิบห้านาทีหนึ่งมีนาคมฮะจะเห็นว่ามีผู้ต้องสงสัยที่ตอนนี้ตำรวจเองกำลังตามล่าตัวอยู่ขับเข้ามาแถวๆนี้ใช้คำว่าปั่นดีกว่าเพราะเป็นการปั่นจักรยานใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นการปั่นจักรยานค่ะ เข้ามาในช่วงเวลา ห้าโมงยี่สิบห้า นาทีของวันที่ หนึ่ง มีนาคมนะคะ คือจุดนี้ห่างจากวัดประมาณสัก ห้าร้อย เมตรได้ หลังจากนั้นค่ะ ผู้ต้องสงสัยยังคงปั่นจักรยาน แต่คราวนี้ผ่านมาบริเวณหลังวัด แล้วก็ขี่วนลักษณะเหมือนกับมาดูลาดลาวแบบนี้ ช่วงเวลาที่เขามาวนอยู่อะค่ะ ประมาณสัก ห้าโมงกับอีก สามสิบสาม นาที จากนั้นคาดการณ์ว่าผู้ต้องสงสัย เข้าไปก่อเหตุภายในวัดค่ะ
อืม
พอหนึ่งทุ่มสิบเก้านาทีวงจรปิดจับภาพได้นะคะมีมอเตอร์ไซค์ของชายต้องสงสัยเขาที่เป็นมอเตอร์ไซค์แล้วนะคะขี่ผ่านค่ะหน้าวัดที่เกิดเหตุแล้วก็มุ่งหน้าขี่หนีไปทางตลาดที่อยู่ใกล้วัดเช่นเดียวกัน
อืม
ก็คิดว่าอาจจะมาก่อเหตุฆ่าทุบหัวเจ้าอาวาสชิงทรัพย์แล้วก็หนีก็เป็นไปได้คือเบื้องต้นเนี่ยนะคะนายเจริญคนที่เป็นชาวต่างด้าวที่เป็นคนขับรถให้กับเจ้าอาวาสเนี่ยเขาออกมายืนยันแล้วนะคะว่าคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่เนี่ยไม่ใช่ตัวเขาเองนะกำลังสอบเพิ่มอยู่อะค่ะ
นี่ฮะแล้วหลังจากนั้นนอกจากมอเตอร์ไซค์ที่ผ่านคืออย่างนี้กล้องที่เราได้มาเนี่ยมันเป็นบุคคลต้องสงสัยอยู่ยังไม่ระบุว่าเขาเกี่ยวข้องมันตอนกลางวันเนี่ยมีปั่นจักรยานพอปั่นจักรยานปุ๊บแล้วพอกลางคืนคือทุ่มกว่าๆมันดันมีมอเตอร์ไซค์พอมีมอเตอร์ไซค์เสร็จปุ๊บคุณผู้ชมฮะเอาไปกลางคืนเลยฮะกลางคืนเลยผมขอกลางคืนเลย
ค่ะ ค่ะ
สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีที่มีจักรยานเอาจักรยานนะ จักรยานเนี่ยมีการปั่นผ่านในชุมชนอีกก็แสดงว่าตอนกลางวันมันมีปั่นจักรยานเข้าพอทุ่มกว่าที่ระบุว่าคนตายเนี่ยท่านเจ้าอาวาสน่าจะถูกสังหารประมาณสักทุ่ม
ค่ะ ค่ะ
มันมีจักรยานปั่นผ่านเหมือนกันแต่มันก็มีมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคันด้วย
อ่า ที่ขับผ่านกันค่ะ
ถูกไหม ดังนั้นตำรวจกำลังตามตัวอยู่ว่าใครแต่อย่างนี้ฮะพอเราเอากล้องไปให้ชาวบ้านดูชาวบ้านก็บอกเฮ้ยบุคลิกคล้ายๆเลยนะคล้ายๆกับคนสนิทเจ้าอาวาสที่อยู่ในกุฏิด้วยกันนั่นแหละ
ค่ะ
ก็คืออ่ะเขาบอกว่าเหมือนนายเจริญเลยเขาว่าแบบนั้น
ค่ะ อืม
แต่ยังย้ำกับคุณผู้ชมว่าตำรวจเรียกสอบเจริญแล้ว
ค่ะ
แล้วล่าสุดผู้สื่อข่าวของเรามีโอกาสได้พูดคุยกับเจริญเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ
ค่ะ
วันนี้เจริญเองเปิดใจกับผู้สื่อข่าวของเราฮะซึ่งเจริญมีหน้าที่เป็นคนขับรถให้กับเจ้าอาวาส
ค่ะ
นี่ฮะ
อืม
เจริญบอกแบบนี้ว่าตัวเองรู้จักกับท่านเจ้าอาวาสมา ยี่สิบ ปี รู้จักตั้งแต่บวชอยู่ที่เมียนมา
ค่ะ
ต่อมามาเป็นเด็กวัดช่วยงานที่วัดแห่งนี้อยู่หลายปียืนยันความบริสุทธิ์ใจว่าตัวเองไม่ใช่คนที่สังหารเจ้าอาวาสแน่นอน
อืม
หนึ่งมีนาคมวันที่เกิดเหตุคุณผู้ชมฮะ เขาบอกว่าเขามีการเดินทางมาที่วัดแห่งนี้เพื่อพาลูกพาภรรยามาเยี่ยมท่านเจ้าอาวาสถือว่าเคารพท่านเหมือนเป็นพ่อเข้ามาวัดตอนบ่ายสามโมง
ค่ะ อืม
แล้วหลังจากนั้นสี่โมงก็กลับออกไป
ค่ะ
ตัวเองอยู่ที่วัดไม่ได้มีลูกศิษย์มาหาภายในกุฏิมีแค่สามเณรแล้วก็เจ้าอาวาสสองรูปเท่านั้นตอนนั้นเห็นสามเณรเล่นเกมอยู่คุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
เราถามต่อบอกว่าแล้วมันมีพิรุธอะไรหรือเปล่า
อืม
บอกยืนยันว่าทางกุฏิของเจ้าอาวาสเองเนี่ยไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าได้นะฮะ
ค่ะ
ลองไปดูภาพกุฏิวันนี้ก็ได้บอกกุฏิของเจ้าอาวาสเนี่ยปกติแล้วเวลาลูกศิษย์จะมาหาเนี่ยท่านเจ้าอาวาสจะเปิดกล้องวงจรปิดดู แล้วเบื้องต้นเนี่ยก็จะดูว่าเอ๊ะใครเข้าออกบ้างเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นยืนยันบอกว่าตัวของเจริญเองไม่ใช่เกี่ยวข้องกับการสังหาร
ค่ะ
ไม่ค่อยมีตอนนี้เกมไม่สบายไง
อืม
ไม่ค่อยสบายก็เลยของของก็ปิดปิดห้องตลอดเลย
ครับพี่แล้วพอวันเนี้ยพอพอมันเกิดเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาแล้ว
อืม
เอาพูดกันตรงๆเลยตัวพี่ก็เป็นหนึ่งในคนที่เขาสงสัยว่าเอ๊ะเป็นคนก่อเหตุหรือเปล่าตัวเราตอนนี้กังวลอะไร
มันเป็นไรผมผมก็รู้แล้วเออผมก็ว่าแล้ว
หมายหมายถึงรู้อะไร
รู้ว่าทุกคนก็สงสารผมใช่ไหมสงสารผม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 
อ่าอ่าอ่า อืม
ปกติพี่ขี่รถอะไรคะ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไง
ไม่ได้ปั่นจักรยาน
อืม
ไม่ใช่
อืม
<laughs> วันเกิดเหตุ
วันที่หนึ่งมีนา
ผมผมมามากับลูก
มามาตอนตอนกี่โมงพี่
ตรงประมาณประมาณสามโมงเนี่ย
สามโมงเช้าเหรอ
ไม่ใช่สามโมงเย็น
อ๋อ
ค่ะ
อืมตอนนั้นมาอืม
มาทำอะไร
มาแกมากับลูกมาเที่ยวกับเขา
อืมมันคือไม่ใช่ว่าเจ้าอาวาสโทรเรียก
ไม่ใช่ไม่ใช่
อืมเราเรามาหาเขา
อืมพอดีลูกชายผมเออ มีที่โรงเรียนมีงานไง
อืม
งานเสร็จแล้วก็ลูกผมว่าพ่อพ่อไปหลวงพ่อหน่อยไปที่วัดหน่อยอืม
อืมอืม
ผมก็เลย ไปแก ก็เลยของเปิดตู้ไม่ไม่มีขนมไง
อืม
เอาเจริญออกรถ ไปไปซื้อขนมไปเอาไปอย่างนี้
อืม ระหว่างที่พี่อยู่ตรงเนี้ยมีลูกศิษย์คนอื่นอยู่กับแกไหม
ไม่มี
แกอยู่กับใคร
แกอยู่กับเนมอยู่นี่เนี่ยอยู่กับเนมเนี่ยก็เนมก็อยู่อยู่ในห้องเล่นเกมอยู่
เราไม่ได้ทำ
เขาไม่ได้ทำ
แน่นอน
เออแน่นอนอยู่แล้ว
แล้ววันนี้ตำรวจเรียกเรียกไปคุยไหมพี่
ก็คุยอยู่แล้ว
อืม
เมื่อกี้จำนวนโทรมาอยู่เลย
อืมส่วนส่วนตัว
<coughs> จำนวน
ส่วนตัวของพี่เนี่ยมีมีในใจไหม พอพอมีในใจไหมว่าใครจะเป็นคนทำท่านเจ้าอาวาส
ก็ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะตอนนี้
แล้วพี่ได้ไปดูห้องที่เกิดเหตุไหมคะ
ตอนนั้นผมไม่ให้ผมเข้า เสร็จแล้วก็ผมก็ไปไปโรงพักไง
คุณผู้ชมแล้ววันนี้ญาติของท่านเจ้าอาวาสใช่ไหมที่บอกว่าเข้ามาเก็บของภายในกุฏิ
ค่ะ อืม
เบื้องต้นเองญาติญาติเองมีการเดินเข้าไปเก็บจีวรที่ด้านหลังกุฏิแล้วลองไปเปิดดูฮะเห็นว่าประตูด้านหลังเนี่ยก็ถูกล็อกเอาไว้ดังนั้นก็เลยยืนยันบอกว่าถ้าเกิดคนร้ายมันมาเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คิดว่าอาจจะเข้าข้างหน้านั่นแหละนี่ฮะข้างหลังประตูไม่สามารถเข้าได้เพราะว่าถูกล็อกจากด้านในวันนี้หนึ่งคนก็คือหลานใช่ไหมฮะหลานท่านเจ้าอาวาสก็คือพี่สมศักดิ์พี่สมศักดิ์เขาว่ายังไงบ้างฮะ
ค่ะ คือตัวของพี่สมศักดิ์ค่ะซึ่งเป็นหลานเจ้าอาวาสนะคะก็ได้เข้าไปที่กุฏิค่ะกับครอบครัวเพื่อที่จะไปเก็บข้าวเก็บของนะคะแล้วพอได้เห็นสถานที่ก็คือที่บริเวณเตียงแล้วก็ที่ห้องพักของเจ้าอาวาสโอ้โหรู้สึกว่าเสียใจมากแล้วก็สะเทือนใจเพราะว่ามันมีร่องรอยที่คนร้ายอ่ะหรือคนทรัพย์สินอยู่และที่หดหู่ใจก็คือยังเห็นรอยเลือดของเจ้าอาวาสนะคะกองอยู่ที่พื้นอยู่เลยแล้วตัวของญาติคนนี้ยังโชว์ถุงใบใหญ่ให้นักข่าวดูด้วยนะคะในถุงอ่ะมันเป็นถุงยาจำนวนมากเพราะว่าเจ้าอาวาสป่วยหลายโรคเลยทั้งเบาหวานหัวใจความดันทีเนี้ย ถุงไหนถุงไหนกินอะไรญาติจะเป็นคนจัดยาไว้ให้ใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยสิ่งที่สลดก็คือสภาพห้องของคนร้ายที่บุกมาฆ่าและคาดว่าไอ้โทรศัพท์มือถือที่คนร้ายทิ้งไปอ่ะตอนเกิดเหตุอ่ะน่าจะวางอยู่บนเตียงพอเห็นว่ามีของมีค่าก็เลยทิ้งไปด้วยแบบนี้ค่ะ
โอ้ ยังทำใจมาได้เลยครับโหดเกินอะคนร้ายอะ โอ้ไปหากันตลอดครับมาเที่ยวหาแกตลอด ครั้งล่าสุดแกไปเที่ยวที่บ้านพี่สาวครับพี่สาวที่โพพระครับแกไปเที่ยวแกบ่สบายแกเลยไปเที่ยวหาพี่สาวอีกอะก็ก็ไปมาพูดธรรมดาเลยละครับ แกยังบ่สบายอยู่แกเป็นโรคหัวใจด้วยอีกอะประมาณสักยี่สิบกว่าวันนะแกไปเที่ยวครับ
ก็ไม่ได้พูดอะไร
ไม่ได้พูดครับ แกก็พูดเรื่องสุขภาพของแกนะว่า เหนื่อยแกบอกไว้คนเนี้ย เพราะแกเป็นโรคประจำตัวหลายอย่างนะแกจะข่อยแม่จะได้หมดได้มาขอกินข้าวแกก็คือหมดมาขอตังแกก็เฮ้อ ผมมาผมก็เข้าไปหาเจ้าอาวาสคุยกับเจ้าอาวาสผมก็กลับครับ รู้ครับผมรู้ข่าว แต่แกบอกเอาเรื่องให้กะ
อย่างพี่ชายสามเณรน่ะเคยมาขโมยของท่านหลายครั้ง
คุณผู้ชมฮะตำรวจสภ.แม่สอดกำลังติดตามตัวอยู่แล้วบอกกำลังแกะรอยเรื่องของกล้องวงจรปิด
ค่ะ
บอกสามเณรเนี่ยน่าจะไม่เกี่ยวข้องเนื่องจากว่าตอนเกิดเหตุตอนนี้เรียกสอบแล้ว
ค่ะ
บอกช่วงนั้นไม่ได้ยินเสียงคนฆ่ากันเพราะใส่หูฟังอยู่ก็เลยไม่ได้ยินเสียงกำลังสงสัยเพราะเขาบอกมันมีบุคคลปริศนาเข้ามาหาท่านก่อนที่จะเจอศพของท่าน
ค่ะ อืม ค่ะ